เรามาดูข้อที่ สิบเก้า นะคะ ถ้า n ส่วน สามสิบหก นะคะ มากกว่า สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็น้อยกว่า สี่สิบเจ็ด ส่วน เจ็ดสิบสอง นะคะ แล้ว n จะมีค่าเท่าใดนะคะ เราก็จะทำการแก้อสมการนะคะ ก็จากโจทย์นะคะ n นะคะ ส่วนด้วย สามสิบหก นะคะ มากกว่า สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ แล้วก็น้อยกว่า สี่สิบเจ็ด ส่วน เจ็ดสิบสอง นะคะ เพราะนั้นค่า n นะคะ ก็จะมากกว่า สิบห้า ส่วน ยี่สิบสี่ นะคะ คูณ สามสิบหก นะคะ แล้วก็น้อยกว่า สี่สิบเจ็ด ส่วน เจ็ดสิบสอง คูณ สามสิบหก นะคะ แล้วก็ทำการตัดถอนนะคะ สิบสอง สอง เป็น ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม เป็น สามสิบหก สิบห้า สาม เป็น สี่สิบห้า ด้านนี้ก็จะเป็น n มากกว่า สี่สิบห้า ส่วน สอง นะคะ แล้วก็น้อยกว่าตัวนี้ สามสิบหก หนึ่ง สามสิบหก สอง เป็น เจ็ดสิบสอง นะคะ ก็จะเป็น สี่สิบเจ็ด ส่วน สอง นะคะ หรือค่า n นะคะ มากกว่า สี่สิบห้า หาร สอง ก็จะเป็น สี่สิบห้า หาร สอง นะคะ สอง สอง เป็น สี่ ลบกันเหลือ ศูนย์ ชัก ห้า นะคะ สอง สอง เป็น สี่ ลบกันเหลือ หนึ่ง เติมจุด เติม ศูนย์ นะคะ สอง ห้า ตรงนี้ก็จะเป็น ยี่สิบสองจุดห้า นะคะ แล้วก็ สี่สิบเจ็ด หาร สอง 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 เป็น สี่ เหลือ ศูนย์ ชัก เจ็ด นะคะ สอง สาม เป็น หก ลบกันเหลือ หนึ่ง นะคะ ใส่จุดเติม ศูนย์ สอง ห้า เป็น สิบ นะคะ เพราะนั้นค่า n ก็จะน้อยกว่า ยี่สิบสามจุดห้า นะคะ แล้วโจทย์กำหนดให้ n เป็นจำนวนเต็มนะคะ ก็คือค่า n ที่อยู่ระหว่าง ยี่สิบสองจุดห้า กับ ยี่สิบสามจุดห้า นะคะ เนื่องจาก n เป็นจำนวนเต็มนะคะ ดังนั้น n จึงเท่ากับ ยี่สิบสาม นะคะ